รุ่น Unique นะคะ
มาเมื่อวานเลยนะครับ
ว้าว เอ่อ ด้านข้างตัวคาร์ซีทนะคะ เขาก็จะมีคำแนะนำให้เนาะ อันนี้ APRAMO Unique Child Car Seat นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ อันนี้สำหรับ คือตัวนี้มันนั่งได้ตั้งแต่อายุ ศูนย์ ถึง สิบสอง ปีนะคะ เนี่ยนะคะ กรุ๊ปแรกนะคะ กลุ่มน้ำหนัก ศูนย์ ถึง สิบแปด กิโลนะคะ เขาก็ เอ่อ แนะนำให้นั่งหัน หันหน้าเข้าไปด้าน ด้านในเบาะเนาะ ส่วนแล้วก็จะมีกรุ๊ป เก้า ถึง สิบแปด กิโลนะคะ สามารถนั่ง นั่งหันหน้าออกจากเบาะได้แล้วนะคะ แล้วก็กลุ่ม สิบห้าถึงสามสิบหก กิโลนะคะ สามารถนั่งหันหน้าออกจากเบาะ แล้วก็ใช้ belt จาก จาก เอ่อ ตัวรถได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ belt จากตัวคาร์ซีทแล้วนะคะ เนี่ยก็นั่งได้ถึงกรุ๊ป เด็กก็สามารถนั่งได้ถึง เอ่อ น้ำหนัก สิบห้าถึงสามสิบหก กิโลเลยนะคะ ตัวระบบ ไอโซฟิก นะคะ ที่รถที่เบาะรถ นี่นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ก็ดัน เดี๋ยวนะ อันนี้ถ้าลูกโตหน่อยนะคะ ก็ถอดออกได้นะ เนี่ยเป็นกระดุม เอาหัวออกนะคะ ตรงนี้ก็ถอดได้นะ ตัวนี้เป็นตัวยกเนี่ยที่รองคอขึ้นนะคะ เวลาจะยกขึ้นก็ดึงตัวนี้นะ นี่นะคะ สามารถปรับระดับได้นะ มันต้องใส่ของผ้าหมุนผ้าหมุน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  หมุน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 โอ้โห ไม่ได้แล้ว นี่นะคะ เอเดนจ๊ะ ฮะเดนจะไปไหน